ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชันทั้ง Facebook และ LINE ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ อีกทั้งเนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้จะไม่กล่าวถึงการเสี่ยงโชค จะไม่กล่าวถึงการแก้เคล็ดเสริมดวงใดๆทั้งสิ้น และไม่อ้างอิงพาดพิงวิชาโหราศาสตร์แขนงอื่นๆนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดในขณะนี้ ท่านมีชีวิตราบรื่น มีความสุขดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ อาจารย์ดีใจด้วยค่ะ ถือว่าท่านโชคดีมากๆ ขอบพระคุณท่านที่ให้ความสนใจในผลงาน Tarottt Horo Channel ถือเสียว่าท่านแวะเข้ามาชมผลงาน เพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านตระหนักถึงสัจธรรม อันว่าชีวิตคนเรานั้นเปรียบดั่งกงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune กงล้อนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากแต่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่ว่ากันว่าชีวิตคนเรานั้นมีขึ้นมีลง แม้ว่าวันนี้ท่านมีความสุขล้นพ้น แต่อนาคตไม่แน่นอน อาจประสบความทุกข์ได้ ฉันใดฉันนั้น แม้ว่าวันนี้ท่านมีความทุกข์แสนสาหัส แต่อนาคตก็มีโอกาสประสบความสุขสมหวังได้เช่นกัน ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ ขอให้เกียรติชาวราศีมังกรเป็นลำดับแรก เพราะเดือนมกราคมเป็นเดือนเกิดของชาวราศีมังกรค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ และไพ่ Tarot of the 78 Doors ประจำไตรมาสแรก หมายถึงช่วงระยะเวลา 3 เดือน ได้แก่ เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคม ปี 2565 ของชาวราศีมังกรได้แก่ The Hangman, Two of Wands, Temperance, Death, Nine of Chalices, Four of Wands, Queen of Chalices, Six of Chalices, The Emperor, Ten of Swords and Nine of Pentacles. เอาละชาวราศีมังกร มาฟังความหมายของไพ่ Tarot of the 78 Doors จะมาบอกเล่าสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมังกร เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีมังกรบางคนกำลังตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือตกอยู่ในสภาพอยากหันหลังกลับก็กลับไม่ได้ ครั้นจะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง สถานการณ์เช่นนี้เป็นชีวิตของชาวราศีมังกรบางคน ที่ก่อนหน้านี้ได้ไปพัวพันกับบางเรื่อง หรือได้ทำบางสิ่งบางอย่างไว้ อาทิราศีมังกรบางคนได้ไปร่วมลงทุนทำธุรกิจเปิดกิจการกับญาติพี่น้อง หรือทำกับเพื่อนสนิท ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอุตส่าห์ดีใจว่าได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ อาจเป็นอาชีพการงานที่ตรงกับทักษะความสามารถ หรือสมดั่งใจได้ทำงานในฝัน แถมยังได้ร่วมงานกับญาติพี่น้อง กับเพื่อนสนิทที่รู้ใจกัน และยังคาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าอีกด้วย แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเกิดปัญหาขึ้น และอาจเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยาก ปัญหานี้อาจทำให้คุณเดือดร้อน เสียผลประโยชน์จากการถูกเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งคุณคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ ถ้าคุณจะถอนตัวออกมาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเดี๋ยวจะเกิดการบาดหมางใจกันกับญาติพี่น้อง เดี๋ยวจะผิดใจกันระหว่างเพื่อนฝูง แต่ถ้าคุณจะทำต่อไปก็รู้สึกลำบากใจค่ะ เพราะคุณอาจเดือดร้อนและเสียผลประโยชน์มากขึ้น ฉะนั้นถ้าคุณจะทำต่อไปร่วมงานกับเขาต่อไป ในทุกๆวันคุณก็หาวิธีการแก้ไขปัญหา เพื่อรักษาผลประโยชน์ไว้ หรือถ้าจะเสียผลประโยชน์ก็ขอให้เสียน้อยที่สุดก็แล้วกัน อีกทั้งยังรู้สึกลำบากใจเมื่อเวลาเผชิญหน้ากัน อีกกรณีหนึ่งถ้าชาวราศีมังกรได้มีความสัมพันธ์คบหากับใครบางคน ในตอนแรกคุณอุตส่าห์ดีใจว่า ได้เจอคนที่ถูกชะตาแล้ว พูดคุยกันไม่กี่ครั้ง คุณรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างประหลาด เขาช่างรู้ใจคุณไปหมด ราวกับว่าเหมือนมานั่งอยู่ในใจคุณ เลยทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ ไว้วางใจเขา แต่พอคบกันไปสักพักหนึ่ง ทั้งคู่ต่างได้เห็นตัวตนท่าแท้ของกันและกัน แล้วคุณก็สะดุดความเป็นตัวตนท่าแท้ของเขา จึงทำให้คุณฉุกคิดได้ว่าคุณมองคนผิดไป ครั้นคุณจะเลิกคบก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอาจมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง แต่ครั้นจะคบต่อไปคุณก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจและลำบากใจ เพราะคุณเสียความรู้สึกกับเขาแล้ว ไม่รู้สึกสนิทใจกับเขาอีกแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้ชาวราศีมังกรรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังคาราคาซังในชีวิตคุณค่ะ คุณเลยต้องก้ำกลืนฝืนทนอยู่กับเรื่องราวนี้ต่อไป และยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกจากปัญหานี้ได้ยังไง ต่อไปในเรื่องการงาน ราศีมังกรบางคนคิดว่าคงทำงานในรูปแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว ระบบงานเดิมมีแต่ปัญหาขืนจมปลักอยู่กับรูปแบบเดิมไปไม่รอดแน่ๆค่ะ ฉะนั้นคุณจึงคิดหาวิธีการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น อะไรที่เป็นปัญหา คุณจะรื้อมาสะสางให้หมด แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจะต้องทุ่มเทบางสิ่งบางอย่าง เช่นทุ่มเทเวลา หรือทุ่มเทในเรื่องการเงินก็ตาม ก่อนหน้านี้คุณกล้ากลัวๆและไม่กล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้คุณต้องมีความกล้าเพื่อเปลี่ยนแปลงงานให้ดีขึ้น ถ้าหากว่าภายใน 3 เดือนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็จะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ก็ถือว่าชาวราศีมังกรตั้ง mindset ในการทำงานว่าคิดใหม่ทำใหม่เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องการเงิน ราศีมังกรจับจ่ายใช้สอยเงิน เทลงไปกับที่อยู่อาศัย ราศีมังกรบางคนตระหนักได้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะลงหลักปักฐานเสียที ในเรื่องของการลงหลักปักฐานนั้นขึ้นอยู่กับพื้นฐานฐานะของชาวราศีมังกรแต่ละคนนะคะ และเมื่อคุณมีความคิดว่าชีวิตคุณต้องลงหลักปักฐานเสียที ฉะนั้นคุณก็จะมีความสุขกับที่ที่ตรงนั้น แม้ว่าจะต้องเทเงินจนหมดกระเป๋า แต่คุณก็มีความสุขของคุณค่ะ ฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ คุณก็จะเอามาดูแลที่อยู่อาศัย ทำแล้วสุขใจ ซึ่งคุณคิดว่าดีกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่น การที่คุณเอาเงินมาตกแต่งบ้าน ทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปเรามาดูปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตกันนะคะ ปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีมังกรบางคน คือคุณทุกข์ใจ กับภาระหน้าที่ ซึ่งคุณยังไม่สามารถรับผิดชอบหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ อาทิการดูแลคนในครอบครัว จริงๆแล้วคุณอยากดูแลเขามากกว่านี้ อยากมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากพอดูแลเหล่าสมาชิกให้มีความสุข คุณอยากมีเงินมากพอหยิบยื่นให้เขาตามที่เขาร้องขอ แต่ในตอนนี้คุณยังไม่มีศักยภาพมากพอที่จะหยิบยื่นทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาร้องขอ จึงทำให้คุณรู้สึกลำบากใจว่าคุณดูแลเขาไม่ดีเท่าที่ควร ก็รู้สึกสงสารเขาค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่ง ถ้าชาวราศีมังกรเป็นผู้น้อย คุณก็ร้องขอความเห็นใจจากผู้ใหญ่ อยากให้ผู้ใหญ่เมตตาเห็นถึงความจำเป็นของคุณ ขอให้ผู้ใหญ่อย่าเคร่งครัดนักเลย สงสารคุณบ้าง สิ่งใดที่คุณเคยทำดี ก็ขอให้ผู้ใหญ่ตอบแทนคุณบ้าง แต่สุดท้ายราศีมังกรอาจผิดหวัง ผู้ใหญ่ยังไม่ช่วยเหลือค่ะ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกน้อยใจมาก ทำไมผู้ใหญ่เพิกเฉยกับความเดือดร้อนของคุณ ผู้ใหญ่น่าจะรู้ดีว่าตอนนี้คุณมีความจำเป็น ถ้าผู้ใหญ่มีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์เคร่งครัดก็ช่างใจดำกับคุณเหลือเกินนะคะ ถ้าทุกวันนี้ชาวราศีมังกรต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง คุณจะต้องใช้ความละเอียดเป็นอย่างมาก ในการประคับประคองชีวิตให้ข้ามผ่านพ้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ สิ่งใดที่คุณได้ลงมือทำไว้ บางเรื่องคุณเดินมาถูกทางแล้ว แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ถ้าคุณมีความละเอียดรอบคอบ ใส่ใจกับสิ่งนั้นเป็นพิเศษ ทำทุกอย่างด้วยสองมือของคุณเอง ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ว่ากันความผิดพลาด เพราะการที่คุณไว้ใจคนอื่น แล้วให้คนอื่นทำแทน เขาไม่มีความใส่ใจเท่าคุณ ไม่มีความละเอียดรอบคอบเท่าคุณ ฉะนั้นคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเอง แม้ว่าในตอนนี้ผู้ใหญ่ยังเพิกเฉย คุณต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง แต่สิ่งที่คุณทำจะเกิดเป็นผลงานให้ผู้ใหญ่ได้เห็นค่ะ ในช่วง 3 เดือนนี้ คุณต้องมีความอดทน และหนักเอาเบาสู้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่าในไตรมาสที่ 2 จะพิชิตปัญหาไหนได้บ้าง หรือจะประสบความสำเร็จเรื่องใดบ้าง อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในไตรมาสที่ 2 สถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกร อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ